ขาเบ่งสีของมันเก็ดสีบ่ได้แตกต่างรับเท่นี่ไาถขาสภาพขาสภาพท่ไปทีเขาเห็นเพราะว่ากมันเฉนั้นเมื่อดินันเดิข้ท้องใกจด้นมันมันเลคุณภาพของินมัสูงข ือว่าหน้าดุเขตนี่เป็นว่าหน้าในบอหนึ่งนะบอนี้นะบอนี้หน้าอมโกงุ่มตอนที้ปีนี้นี่เขามาทดลองใส่ปุ๋ยอะใส่ปุ๋ยเนียอดด้อยนี่ยที่เลี้ยงอ่าแต่เมื่อเบิ้งเลยมันก็ขึ้นงามอยู่แบบเรียบร้อนที่เหลี้ยงๆมันได้จะใส่แต่ว่าการการดำเขานี่ดำได้จักมือดำมากนี่นี่สามสามอาทิตย์สามอาทิตย์เจ้าสามอาทิตย์ดวงเงาที่สุดเลยดำนี่ส่วนมากดำประมาณจักต้น ตอกอเออสามสี่ตัวสามสี่เนาะใ่มันขึ้นหลายอันนี้ประมาณสองอาทิตย์แล้วเอ่สามอาทิตย์สามอาทิตย์เดี๋ยวอันนั้นแน่นวันไหนเป็นของข้อบ่บ่บ่แม่อเอาอันที่ชื่อยังวะครับชื่อชื่อคาหวานคาหวานน้ำชุกุลน้ำสุกุลมณีวันน้ำหมุนมณีวันยู่เขตอยู่เขตโคกศรีไร่โคกศรีไรบ้านเนี้ยก็ในบ้านน้่านต์บ้านน้ำม่อนโคกศวิไลแข้งแข้งนี่แหละแขง้งแตะข่าหลวง ล่องล่องไกเย่างอีสต์บูตฟาร์มไรซ์เออเมสนี่มันอะไรใช้องเตาะเนี่ย่เจ้าสาวังขุดผมใช้ตามมาสอบครึงรองมาคึงแลกอผีนี่ผม้รถขึ้นฟอร์มไรเออเมสเสเสดานี่นี่นี่มนอะไรกันอรกันไปก็สอบสองสางสองอะไรตัวครับ ก็นน้าตนตุนร่วร่วงร่วงกสาเร็จมันก็ทอะไรครับบี่มโคริเอลนต้องมอมรันแพร่นอแต่ตอนลาสีมันจะเหลืองนะคะสีมันจะออกสีเขียวเลืองอ่อนเลี้งออนอ่อนแต่ทีนี้มันจะเขียวในรับสิบสิแล้วิออกปกติธรรมดา In the first that, uh, the field is micro so, the, the rice is, is clean, but clean, clean and very clean, very clean clean, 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 clean. But you do 20 many years, the leaf uh, uh, is still clean. Um,